ครับผมสวัสดีครับผมหลังจากที่เราครับทำสีเสร็จเคลือบสีเสร็จครับรถแห่ตุ้มโฮมกาฬสินธุ์คันนี้ตอนนี้อยู่ขั้นตอนอะไรครับผมขึ้น power ครับผมระบบเราเดินเสร็จเรียบร้อยไปแล้วไว้เป็นระบบสายลำโพงใช่ไหมครับนี่ครับเดินเข้าเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับเช็คระบบเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราต้องเอา power ใหญ่ขึ้นครับตอนเช็คระบบเราใช้ power ธรรมดาในการเช็คลำโพงถูกเฟสกับเฟสหรือเปล่าครับผมพอทีนี้พอเสร็จขั้นตอนนี้ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับนี่ครับ คันนี้ครับผมลูกค้าเลือกใช้ตระกูลตัว A Pro เก้าจุดสอง ทั้งหมดเลยนะครับผมในทางด้านขับเบสครับผมครับขับเบสเราจะมีอยู่สองรุ่นครับอีกหนึ่งรุ่นเป็นรุ่นสี่ channel นะครับผมครับสำหรับขับเบสแปดถึงสิบสอง ดอกต่อ power หนึ่งแท่นครับแต่คันนี้ครับนี่ลูกค้าเลือกใช้ A Pro เก้าจุดสอง เป็น power สอง channel ขับเบสฝั่งละสองดอกตัวนี้ครับเพื่อพลังงานที่อิ่มและมีประสิทธิภาพในการเปิดมากขึ้นครับผมครับและ power เรามีอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่นสี่ channel ขับเบสแท่นละแปดถึงสิบสอง ดอกได้เลยครับเพื่อประหยัดพื้นที่ตรงนี้ครับผมแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตครับผมตัวนั้นยังไงครับตัวสี่ channel ตัวนั้นครับผมสามารถแทน A Pro ได้ถึงสองแท่นนะครับผมนี่ครับยก A Pro สองแท่นออกสี่แท่นเข้าก็สามารถขับเบสได้เท่ากันครับผมครับแต่กำลังการขับยังไงก็สู้ตัวสอง channel ไม่ได้ครับผมตัว channel สองแท่นก็เกือบแสนตัวนั้นราคาแค่ ห้าหมื่น นิดๆสามารถขับเบสแปดดอกได้เหมือนกันครับแต่ฟังก์ชันเสียงหรือความหนักแน่นมันคงจะแพ้สองคะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับสำหรับตัวนี้ครับผมตัวนั้นก็ช่วยในการลดต้นทุนครับการผลิตลูกค้ามีต้นทุนน้อยก็สามารถใช้ตัวนั้นได้เลยครับหนึ่งคันขับเบสทั้งคันนะครับใช้แค่สี่แท่นเท่านั้นครับผมแต่ A Pro ครับใช้ถึงเจ็ดแท่นสำหรับคันนี้ครับผมในการขับเบสของเราครับผมการเดินระบบปั๊บเห็นไหมครับนี่สายได้อยู่ข้างบนทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับเดินระบบข้างบนเดินบนฟ้าทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เอามาลงหลังเครื่องครับนี่หลังเครื่องแล้วก็ทำการใส่ speakon ทั้งหมดแล้วครับผมเห็นไหมครับนี่ speakon speakon เราจะมี mark ทุกอย่างนะครับนี่เบสหลังครับผมเบสหลัง นี่ครับ mark ทุกอย่างว่าเป็นครับตระกูลสายกลางเห็นไหมครับนี่สายกลางครับสายกลางครับเราก็มีการ mark อย่างครับอย่าง mid low ครับผมครับกลางข้างอะไรเรา mark อย่างครับ mark เพื่ออะไรครับเพื่อ ถ้าระบบมีปัญหาเราสามารถแก้ไขได้เลยครับผมรู้ว่าเส้นนี้ต่ออะไรต่ออะไรครับผมเพราะว่าระบบของเราใช้ระบบถึงหกทางครับสายตู้เข้าตู้หลายเส้นครับผมทำให้การทำงานยากขึ้นแล้วก็ในตู้เราใช้หลายความถี่จะไม่สามารถสับความถี่กันได้ mid low คือทำความถี่ mid low ครับผมต้องต่อตรงโปรแกรมเก่าให้ได้ครับผมครับสำหรับตัวนี้ครับผมสำคัญเลยครับการ mark สายครับตอนนี้ลูกน้องกำลังลำเลียง power ขึ้นมาครับเป็นไงรู้สึกหนักไหมครับผมรุ่นนี้รุ่นอะไรครับเดี๋ยวดูดูหน่อยดูโชว์กล้องกันรุ่นรุ่นนี้รุ่นอะไรครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่นนี้เป็น เก้าจุดสี่ ตัวนี้ใช้ขับกลางนะครับผมครับ Power เอกซาวด์ทำไมมีสามรุ่นขับเบสขับกลางขับแหลมครับเพราะว่าขีดจำกัดครับของ class D ครับผมครับนี่ต้องมีขับกลางด้วยขับแหลมด้วยครับใช้คนละบอร์ดเพื่อได้ความชัดของเสียงความคมของเสียงครับสำหรับตัวนี้ที่เราเลือกใช้ครับขับแหลมครับแล้วก็เป็น หกจุดสี่ ที่กำลังวัตต์น้อยลงและจ่ายไฟน้อยลงครับแต่พวกตระกูลขับกลางเราจ่ายไฟเป็นร้อยนะครับผมในการออกไปหาเสียงกลางและได้ความแรงความชัดความส่งของเสียงครับผมครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับการขึ้น power รอติดตามชม edit ต่อไปการ test ระบบการลองเสียงว่าจะเป็นยังไงครับผมขอบคุณครับผม